สวัสดีครับ แฟนเพจช่อง ตัวเลขพารวยหวยเด็ด วันนี้ ทางช่องจะมานำเสนอตัวเลขเด็ดๆ ดีๆ ดังนี้นะครับ
มาดูชุดนี้กันอีกชุดนะครับ ที่ทางช่องเคยลงไว้ให้แล้วนะครับว่าชุดนี้ แม่นนะครับดูได้ตลอดปีเลยนะครับครั้งนี้ก็เอามาให้ดูนะครับสถิตินะครับงวดที่ผ่านมา1ตุลานะครับ ให้39ออก93นะครับตัวกลับนะครับ ถูกนะครับ วันนี้ถือว่าให้ถูกนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ1ตุลา63ตามกันต่อนะครับงวดวันที่16ตุลา63ทาง สำนักนี้ให้ตัวเลขอะไรบ้างนะครับให้เลขเด่น7รอง4นะครับจับคู่2ชุดตัวเลขให้41 45 46 71 75และก็76นะครับ ตรงใจกับ ท่านผู้ชม กันบ้างไหมครับสำหรับชุดนี้ ดูกันต่อนะครับกับชุด ปฏิทินจีนชุดนี้นะครับนี่ก็ให้ดูทั้งปีเหมือนกันครับงวดที่แล้วก็ให้ตัวกลับ เข้าตัวกลับนะครับ9339นะครับย้อนหลัง งวดที่16กันยา63นะครับก็ให้38ออกตัวกลับ83อีกเช่น กันนะครับตามกันต่อเลยนะครับสำหรับชุดนี้งวดประจำงวดวันที่16ตุลาให้ตัวเลขอะไรนะครับ มาดูนะครับในรูปแบบ ขยายแล้วนะครับเผื่อบางคนมองตัวเลขไม่ชัดนะครับประจำงวดที่16ตุลา63นะครับเลขเด่นให้เลข7เลขรองให้เลข4นะครับ2ตัวจับชุดตัวเลขให้41 45 46 71 75และก็79นะครับลองเอาไป ดูนะครับว่าตรงใจกับใครบ้าง ตามกันต่อนะครับกับชุดนี้นะครับของคูเมืองเซียนหวยขั้นเทพนะครับ งวดที่แล้วให้นะครับ ชุด3ตัวนะครับเข้าตรงๆเลยนะครับ893มาดูงวดนี้นะครับ งวดวันที่16ตุลา2563นะครับ เจ้าตัว บอกว่าให้วันที่1ตุลา2563นะครับเวลา 21:41 น.ให้หลังหวยออกนะครับภายในคืนนั้นเลย ชุด3ตัวนะครับที่จับให้ก็มี ชุดตัวเลข0 4 2 1 4 2 2 4 2 3 4 2 4 4 2 5 4 2 6 4 2 7 4 2 8 4 2และก็9 4 2นะครับ ซึ่งดูแล้วว่าเจ้าตัวมั่นใจนะครับว่าเลขงวดนี้นะครับจะมาเลข42นะครับ4224นะครับส่วน3ตัวหลักร้อยก็จับให้ตั้งแต่0ถึง9นะครับถ้าใคร ไม่ชอบจะตัดเล่น2ตัวเฉพาะ4224นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับรู้สึกว่างวดนี้เจ้าตัวจะมั่นใจอย่างมากนะครับ บอกว่า 4,000 คูณ 4,000 เลยนะครับยังไงถ้า ท่านใดชอบนะครับหรือตรงใจหรือตามหาเจ้านี้อยู่นะครับก็จัดไปเลยนะครับ งวดที่แล้วผลงานชัดเจนครับ893ตรงๆครับ มาตามต่อกันในชุดนะครับชุดของแอดธนวัฒน์คนดวงดีนะครับงวดที่แล้ว เข้าเลขบนนะครับ93นะครับเลขเน้น93ก็เข้า93ตรงๆนะครับส่วน เลขล่างไม่เข้านะครับเข้าเฉพาะชุด2ตัวบนนะครับ93ครับงวดนี้ได้เลขอะไรนั้นมาดูกันเลยครับ ประจำงวดวันที่16ตุลา2563จากแอดธนวัฒน์คนดวงดีชุดพรีเมียมนะครับ เลขล่างนะครับเด่น6กับ9ฟัน6ตัวเดียวนะครับเน้น5 6 2 6 9 6 0 6 5 9 2 9 6 9 0 9ฟันธงให้ที่5 6 2 6และก็06นะครับอันนี้เลขล่างนะครับ ส่วนเลขบนให้เลขเด่น5กับ3นะครับฟัน5ตัวเดียวนะครับเลขเด่น จับคู่ให้ได้ นะครับเน้นๆคือ50 51 58 53 30 31 38 35ชุดฟันธงนะครับ50 53 58นะครับ ชุด3ตัวบนจับคู่ให้750 758 753 850 858 853นะครับระวังเลขเบิ้ล66 99 55 33นะครับวิ่งลูดบนล่าง6กับ5นะครับ มาดูกันที่ชุดนี้อีกชุดนะครับงวดที่แล้วนะครับให้ถูก893ตรงๆนะครับ2ตัวก็93ตรงๆ2ตัวล่างก็เข้าตรงๆครับ59นะครับ มาดูงวด16ตุลา2563ครับ3ตัวบนให้376 76 67นะครับ2ตัวล่างให้1516นะครับ ลองดูนะครับว่าท่านจะชอบไหม ถ้าออกมาจริงๆก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคนที่ตาม ก็ไม่รู้ว่าแอดคนนี้ชื่ออะไรนะครับไม่แจ้งชื่อเสียงเรียงนามไว้นะครับ มาตามต่อกันที่ชุดอยากรวยนะครับ งวดที่แล้วนะครับ วิ่งบน893นะครับถูก3ตัวตรงเลยวิ่งล่าง59ก็ถูกตรงๆครับงวดนี้16ตุลา2563วิ่งบนให้ที่185วิ่งล่าง92นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับใครที่ทำไม่เป็นก็จดได้เลยนะครับจดทันตัวเลขให้ไม่เยอะครับชุดนี้
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ